กลุ่ม 3มาแล้วปรบมือให้กลุ่ม 3หน่อยเร็วเป็นกำลังใจหน่อย
กราบสวัสดีค่ะ กลุ่มของเราก็จะเป็นกลุ่มที่ 3 ชื่อว่าบุญมีแต่กำบังนะคะ ซึ่งเราได้รับหัวข้อบุญกิริยาวัตถุ10นะคะ ซึ่งเราได้รับ5หัวข้อก็คือข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ก็จะมีอยู่ประมาณ 2 ช่วงด้วยกัน ก็คือช่วงที่ 1 เป็นการ presentation นะคะ teaching ก็คือการนำเสนอองค์ความรู้นะคะ จากกลุ่มของเรา แล้วก็ช่วงที่ 2 ก็จะเป็นการแสดงนะคะ เริ่มได้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอนุชาบุญชาติ มาจากกลุ่ม 3 วันนี้ออกมานำเสนอเรื่อง บุญกิริยาวัตถุ10 1. ให้ทานคือการแบ่งปันสิ่งของให้แก่ผู้อื่น ช่วยขัดเกลาความเห็นแก่ตัว 2. รักษาศีลคือ การลดละเลิกความชั่วไม่เบียดเบียนใคร และมุ่งทำความดี ข้อ 3 3. เจริญภาวนาคือการพัฒนาจิตใจและปัญญา ทำให้จิตใจสงบ ไม่มีเรื่องเศร้าหมอง เห็นคุณค่าของสิ่งรอบข้างมากขึ้น 4. อ่อนน้อมถ่อมตน คือการให้เกียรติผู้อื่น การเคารพผู้ใหญ่ 5. ช่วยเหลือสังคม คือ การช่วยเหลือสละแรงกายเพื่องานส่วนรวม หรือการช่วยเพื่อน ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ค่ะ จากช่วงแรกนะคะก็เป็นการนำเสนอองค์ความรู้นะคะจากประธานห้องของเรา แล้วก็ในช่วงที่2นี้จะเป็นการแสดงนะคะซึ่งเราได้หยิบยกเอามานะคะหนึ่งเรื่องก็คือ การให้ทานโดยสมมุตินะคะก็คือ ในวันธรรมสวนะนะคะเราชาวพุทธก็จะนิยมไปทำบุญตักบาตรนะคะที่วัดป่าโยธาประสิทธิ์ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเราก็มี พระมหาเถระนะล้วนแล้วแต่เป็นพระอรหันต์ขีณาสพเดินทางมาจากเขาหิมาลัยนะคะเดินทางมาจากอินเดียนู่นนะคะเพื่อที่จะมาบิณฑบาตนะคะที่ประเทศไทยดังนั้นก็จะมีชาวพุทธมากมายเหลือเกินนี่นั่งตรงนี้ค่ะชาวพุทธนั่งตรงนี้นะคะเดี๋ยวพระก็จะเริ่มบิณฑบาตมาหลวงพ่อไปยืนอยู่ทางโน้นค่ะเดี๋ยวหลวงพ่อค่อยๆเดินบิณฑบาตมาจากเมืองหิมาลัยนะคะโอเคนะคะแล้วทีนี้ก็เราก็จะมีแขกรับเชิญนะคะคุณครูอุศนีนะคะซึ่งถือว่าเป็นหัวหน้าของชาวพุทธนะคะเพราะว่าท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะท่านก็จะมานำพวกเราในการ ตักบาตรความดีนะเพื่อสั่งสมบุญบารมีเอาแบ่ง นมให้ท่านผู้ใหญ่บ้านด้วยผู้ใหญ่บ้านนั่งอยู่ข้างหน้าค่ะท่านผู้ใหญ่บ้านค่ะเอา กล้องค่ะกล้องเตรียมจับผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ ผู้ใหญ่บ้านก็จะนั่งนะคะ ทีนี้ตามธรรมเนียมของชาวพุทธนะคะพระสงฆ์ก็จะเดินทางมาค่อยๆเดินมาเหมือนเดินจงกรมภาวนาพุทโธนะคะท่านจะมีความน่าเลื่อมใสปทาเหลือเกินพระสงฆ์อยากให้ถอดแมสด้วยนะคะพระสงฆ์ก็จะค่อยๆเดินมาเนาะค่อยๆเดินมานะคะจากวัดป่าโยธาประสิทธิ์ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งท่านก็จะมาตักบาตรใน พื้นที่ของโรงเรียนบึงประชาสรรค์นะคะ นำโดยเจ้าอาวาสนะคะหลวงตาซุยนะคะท่านก็จะมายืนอยู่ข้างหน้าแล้วหลังจากนั้นนะคะหัวหน้าชุมชนกับชาวพุทธทั้งหลายก็จะยกของขึ้นเพื่อที่จะกล่าวคำถวายนะคะกล่าวคำถวายข้าวของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว พระสงฆ์ตรงไป เข้าสู่พระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ทันพระศรีอารย์ อริยเมตไตรโย สา
ทีนี้พระสงฆ์ก็จะเริ่มเปิดบาตรนะคะเปิดบาตรแล้วก็ทุกคนก็ใส่บาตรลงไปนะคะ หลังจากนั้นชาวพุทธก็จะประนมมือไว้ระหว่างอกนะคะเป็นการให้ทานที่ดีหลังจากนั้นก็จะเตรียมตัวกรวดน้ำโดยการรับพรจากพระเดชพระคุณเจ้าอาวาสหลวงตาซุยนะคะ
อภิวาทนา โยมเตรียมตัวรับพร อภิวาทนาสีเลสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุพระสงฆ์ก็เดินไปค่ะก็ท่านก็เดินกลับและได้ของแล้วท่านก็ไม่อยู่แล้วนะคะท่านก็กลับไปแล้วนะคะ กลับไปแล้วก็เอาของวางไว้นะคะแล้วก็ทุกคนยืนขึ้นแล้วก็หันหน้าเข้าหาเพื่อนๆนะคะอันนี้นะคะในกุศลกรรมบท บุญกริยวัตถุ10นะคะหลักแรกคือการให้ทานนะคะเอาพระคุณเจ้าค่ะนิมนต์ค่ะ จากนั้นในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธในวันสำคัญก็จะมักทำบุญตักบาตรให้ทานหรือเราเป็นชาวพุทธอาจจะเป็นญาติโยมก็สามารถที่จะแบ่งปันสิ่งของของเราให้กับชาวบ้านไปอย่างเช่นของที่เราไม่ได้ใช้ความรู้หนังสือหรือเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆเป็นการเกื้อกูลกันดังนั้นในกลุ่มของเรานำโดยท่านผู้ใหญ่บ้านคุณครูอุศนีนะคะแล้วก็พระมหาเถระที่มาจาก เมืองหิมาลายาแล้วก็ชาวพุทธก็ขอกราบขอบพระคุณกราบสวัสดีทุกท่านค่ะ
กลุ่มนี้เขียนเยอะจัง